สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ ฉันอยู่ในพระคริสต์ พระคริสต์อยู่ในฉัน เราเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่บัดนี้จนถึงนิรันดร์ คาถาประจำใจที่ควรใส่ไว้ในความคิดเราชาวคริสเตียน ความจริงที่ว่าเราอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์อยู่ในเรานั้น เป็นสิ่งที่สำคัญและน่าจดจำอย่างยิ่ง ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 17 ได้บอกว่า ผู้ที่ได้เข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ ก็ได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณของพระองค์ ผู้เชื่อที่ได้เข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ คือได้บัพติศมาเข้าไปอาศัยอยู่ในพระคริสต์ ก็ได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณของพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาอาศัยอยู่ในเรา ผู้ที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อย่างแท้จริง ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 3 ได้บอกว่า เพราะท่านตายแล้ว และบัดนี้ชีวิตของท่านถูกซ่อนอยู่กับพระคริสต์ในพระเจ้า แสดงให้เห็นว่าเราได้รับการปกป้องและซ่อนอยู่ในพระคริสต์ การที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ทำให้เรามีความมั่นใจในความสัมพันธ์กับพระเจ้า และการดำเนินชีวิตในพระคุณของพระองค์ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 6 ได้บอกว่า และพระองค์ได้ทรงให้วิญญาณของเราเป็นขึ้นมาบังเกิดใหม่กับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ การนั่งอยู่กับพระคริสต์ในสวรรค์หมายถึงการที่เราได้รับการยอมรับและมีสิทธิ์ในพระเจ้าอย่างเต็มที่ เราไม่ต้องพยายามแสวงหาความใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าอีกต่อไป เพราะเราได้ถูกทำให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์แล้ว และไม่มีอะไรจะแยกเราออกจากพระคริสต์ได้เลย ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 38 ถึง 39 ได้บอกว่า เพราะผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นความตายหรือชีวิต ทูตสวรรค์หรือเทพเจ้า สิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พวกวิญญาณที่มีฤทธิ์อำนาจ สิ่งที่อยู่เหนือเรา หรือสิ่งที่อยู่ต่ำกว่าเรา หรืออะไรก็ตามที่ถูกสร้างขึ้นมา พวกมันก็ไม่มีทางแยกเราออกจากความรักของพระเจ้าที่เราเห็นในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ได้บังเกิดใหม่แล้ว เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ไม่มีสิ่งใดมาแยกเราออกจากพระเจ้าได้เลย นี่คือคำสัญญาจากพระเจ้าผู้เป็นพ่อที่หนักแน่นและมั่นคงในความรักที่มีต่อเรา ลูกๆของพระองค์ ไม่ใช่เฉพาะในขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ในขณะนี้เท่านั้น แต่ไปถึงชั่วนิรันดร์ ความจริงเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรจดจำและยึดมั่นในใจ เพราะมันเป็นพื้นฐานของชีวิตคริสเตียนและความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้า พระเจ้าอวยพรครับ